เอ็มแล้วที่ถามไงสมัยตอนมึงแบบแตกหนุ่มใหม่ๆมึงแบบมีเล่นกีฬาวะ
กีฬา เล่นที่เตะบอล
เล่นกีฬาวะ
เตะบอลอะ
ไม่ใช่กีฬาในร่มอ่ะอันนี้แล้วผู้ชายเล่นกีฬาในร่มเนี่ย
โอ้ย ประจำ
เนี่ย
มีนี่โอ้โห
แล้ว สมัยยุคเองเป็นไงสมัยยุคเองนี่แบบที่แบบสามารถดูได้สามารถแบบ สร้างอารมณ์ได้อ่ะเออ
ก็มีหนังสือหน่อยพี่
MSM ทันปะ
เออนั่นแหละ
แต่สมัยยุคพี่นี่ ไม่ใช่ MSM เหรอนวลนาง
แจ๋วอะ
โอ้สุดจัดเลย
เปียกว่ะ
แล้ว มันปัญหาไม่ได้อยู่ตรงนั้นปัญหาคือมันเวียนกันหลายคน
เปียกโดนด่าวะ
ไม่ใช่แล้วมันจะเหมือนแบบประเภทหนึ่งคือเปิดมาแล้วหน้ามันติดอ่ะ
เหนียวเหนียวเลยอะ
หน้ามันติดเขาเปิดมาแล้วหน้ามันติดมันจะไปต่อไม่ได้เข้าใจป่ะแล้วมันจะไปติดไอ้ตรงนั้นพอดี
อืม
ซึ่งเราก็จะแบบ
ขัดขัด
มันก็จะมีขัดอารมณ์นิดหน่อยแต่ถามว่ามันก็ใช้ได้นะยังใช้ได้อยู่สมัยโดนนางอ่ะแล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งเพย์บอยอ่ะยุคหลังๆแล้วเพย์บอยแล้วก็จะมีแบบเรื่องเล่า
ทางบ้าน
ทางบ้าน แล้วเราอ่านไปด้วยอ่ะเราก็จินตนาการเรื่องเล่าทางบ้านมันก็ได้จินตนาการเราอ่านไปก็จินตนาการไปด้วยแบบ
ใช่ อืม
เนินปทุมทัน <laughs> เธอกำลังลุกล้ำเข้ามาอะไรอย่างงี้
ไก่ของจริงนะ
ช่วง
ของจริงนะ
คิดจริงกูจะบอกให้สมัยหนึ่งมันสุดนะผู้ชายทุกคนต้องเป็นแล้วกูถามว่าตอน MSM อ่ะ MSM เป็นไง มันตึงว่า เอ็ม เอตึงว่า
มันก็พอได้พี่
ตึง ตึงอ่ะ
แล้วก็
แล้วกูจะบอกให้สมัยหนึ่งนะพอเวลาเราเปิดอะไรอ่ะ แล้วมันช่วงจะใกล้แล้วอ่ะใกล้ <laughs> ช่วงมันใกล้อ่ะ
อ๋อ อ๋อ
มันก็ไปนึกถึงจะลงตรงไหนดีวะ <laughs> ลงตรงบางทีมีเคยไปลงกับดาราเลยนะ
แต่ละดังๆนี่โดนผมหมดอะ
โอ้โห มันเป็นช่วงที่แบบว่า เอาง่ายๆเลยนะแบบเอาว่าประสบการณ์เนี้ยผมเชื่อว่า ผู้ชายทุกคนอ่ะ ต้องมี <laughs> มันไม่ได้เป็นเรื่องนั้นเรื่องนะมันเป็นเรื่องประสบการณ์จริงแล้วเรามาตี <laughs> ที่
ดาราสวยๆนี่โดนหมด
แต่นี่พี่จะพูดให้นะสมัยหนุ่มนี่ไม่ได้ขิงนะต้องมี3-4ต่อวันเนี่ย
โอ้ย ไม่ไหวแล้วผมก็เช้าเย็นเช้าเย็นพอแล้ว
บางวันแม่งแบบว่า
ก่อนไปเรียนก่อนไปเรียน
แม่ง ไม่ใช่บางวันแม่งขั้นเนื้อขั้นตัว แต่ใครที่เกิดสมมติว่าใครมีประสบการณ์อย่างนี้ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะอย่าไปคิดว่าเป็นเรื่องทะลึ่งตึงตังมันเป็นเรื่องโจ๊ก
บางวันก็เก็บไว้นี่
มันเป็นเรื่องโจ๊กสำหรับวัยรุ่นยุค90เลยกัน
เก็บ บางวันก็เก็บหน้าที่โรงเรียนมา
เข้าเบเบอรี่อ่ะอุ้ย เจมึงไม่ธรรมดากันเนี่ย
บันทึกข้อมูลลง
ฝากไว้ในช่องฟิต